งวดนี้มีฝันเห็นอ่าคืนก่อนนี่ฝันเห็นเฟิร์นจูงรถมอเตอร์ไซค์มันบิดไม่ได้บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลยพยายามบิดแล้ว
ครับ โอ้ ครับ
พยายามแบบบิดมากเลยก็บิดไม่ได้ แล้วเมื่อคืนฝันอีก
อืม
ฝันว่าตัวเองเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้
ครับ
ค่ะ แล้วเฟิร์นก็เข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งเป็นสวนเป็นบ้านนี่แหละค่ะ
อืม อืม
พอนี้เฟิร์นออกมามอเตอร์ไซค์หาย ค่ะก็เนี่ยสองคืนติดแล้วที่เห็นมอเตอร์ไซค์ตัวเองนะ
อืม
<laughs> ที่ที่หายนี่แหละค่ะที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับน้องเฟิร์นส
ค่ะ
ะ
วัสดี
ก็ตามกล้องตั้งนานเพิ่งจะเอ่อ
น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะน้องเฟิร์นหรือว่าจะมีอีกไหม
ค่ะ น่าจะสุดท้ายแล้วแหละค่ะ
อื
สุดท้ายแล้ว
ม
โค้งสุดท้าย
ครับก็โค้งสุดท้ายตัวตัวแรก คือคลิปแรกก็หลายช่องเอาไปเนาะ
ค่ะ
อ่ะย้อนย้อนนิดหนึ่งย้อนความฝันคลิปแรกว่าได้ตัวเลขอะไรสักนิดหนึ่ง
อ๋อ คลิปแรกคือคลิปล่าสุดเนาะงวดนี้ใช่ไหมงวดที่สอง
งวดงวดวันที่สอง
จ้ะก็ย้อนความฝันความฝันของเฟิร์นก็เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ แค่เขียนใส่กระดาษเฉยๆค่ะ ไม่ได้มีความฝันอะไรเยอะเลย
ครับ
ค่ะ น่าจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ฝันยาวอะค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คือฝันว่าตัวเองแบบ อ่า ลุกขึ้นมาในความฝันแล้วก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ
อืม
ความฝันก็มีแค่นี้นะคะ ที่ที่เฟิร์นฝันงวดนี้ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ตัวตัวตัวเลขคือ
ตัวเลขหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าครับ
งวดไหน งวดก่อน
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก่อนงวดก่อนก่อน
งวดงวดก่อนหน้านี้ก็ของเฟิร์นก็ซื้อเองถูกข้างบนข้างล่าง
ครับ
แล้วก็มีเอฟ
ครับ
ซี ที่ขอเข้ามาในในไลน์ด้วย เพราะว่าอ่างวดก่อนหน้านี้เฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ให้มาถ่าย
ครับ
ค่ะ เพราะว่าเรางานเยอะ
น้องเฟิร์นก็หยุดไปหลายงวดเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่างานงานเข้ามาเยอะด้วยช่วงสงกรานต์แล้วก็เฟิร์นก็ไปเชียงใหม่ต่อด้วย
ครับ เออ
ค่ะ ก็ฝันได้เลขเจ็ดหกแปด
ครับ
ค่ะเจ็ดหกแปดเฟิร์นก็จะบอก เอฟ ซี ที่ที่ขอเข้ามาในไลน์ด้วยว่าให้กลับจากหกเป็นเก้า
ครับ
ค่ะ ก็เป็นเจ็ดเก้าแปดได้ด้วยค่ะ ก็พากันถูกบนล่าง
อืม อืมงวดที่แล้วก็บนล่างกันถูกกันเยอะ
ค่ะเยอะเลย ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อืม ก็คือเลขความฝันของน้องเฟิร์นฝันฝันยังไงบ้างนะงวดที่แล้วฝันเห็นต้นมะขามฝันเห็นอะไรบ้าง
งวดที่แล้วเฟิร์นก็ฝันแค่เขียนใส่กระดาษเฉยๆค่ะ
เขียนใส่กระดาษเฉยๆเหมือนงวดก่อนๆนู้นเนาะ
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้ที่ฝันว่าเขียนใส่กระดาษเฉยๆอะค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เหมือนกันก็เขียนใส่กระดาษเฉย
งวดนี้ก็เขียนเหมือนกันอีกแล้ว
ค่ะ
ๆใช่ใช่ค่ะ
ครับนี่นะครับชม เอฟ ซี เด้อ
ก็ไม่มีฝันอย่างอื่นเพิ่มเลย
อืม
แต่ว่างวดนี้มีฝันเห็นอ่า คืนก่อนนี่ฝันเห็นเฟิร์นจูงรถมอเตอร์ไซค์มันบิดไม่ได้
ครับ โอ
บิดมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลย
้ ครับ
พยายามบิดแล้ว พยายามแบบบิดมากเลยก็บิดไม่ได้ แล้วเมื่อคืนฝันอีก
อืม
ฝันว่าตัวเองเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้
ครับ
ค่ะ แล้วเฟิร์นก็เข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งเป็นสวนเป็นบ้านนี่แหละค่ะ
อืม อืม
พอนี่เฟิร์นออกมามอเตอร์ไซค์หาย
อื
ค่ะก็เนี่ยสองคืนติดแล้วที่เห็นมอเตอร์ไซค์ตัวเองนะ
ม
<laughs> ที่ที่หายนี่แหละค่ะ ที่ฝัน
ครับ
ฝันเห็นมอเตอร์ไซค์สอง
จ้ะ
ฝันเห็นมอไซค์สองคืนละ
คืนติด
ค่ะ
โอ้มอไซค์เลขเลขมอไซค์อะไรนะน้องเฟิร์น
เลขมอเตอร์ไซค์นี่สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ด
ค่ะสามเจ็ด
โอ้เลขสวยเหมือนกันนะ
สามเจ็ดนี่ตรงกับเลขเอ่อเลขที่เฟิร์นเส้นหัวหมูงวดนี้ด้วยค่ะ งวดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
อืม อืมอืม
จ้ะก็จุดธูปได้สองสามเจ็ดค่ะเป็นเลขธูปค่ะ
อืม เลขธูปก็สวยสองสามเจ็ด
ทะเบียนรถจะตรงกับเลขธูป
เดี๋ยวเรามาตามเลขความฝันน้องเฟิร์นกันต่อเนาะงวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมใช่ไหมน้องเฟิร์นเดือนพฤษภาคมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดประจำวันที่สองนี้น้องเฟิร์นเราจะให้น้องเฟิร์นเอ๊ะน้องเฟิร์นมีตัวเลขเขียนไว้ไหมงวดนี้
งวดนี้ก็มีค่ะ ตัวเลขเขียนไว้
มีอ๋อเขียนไว้
ตัวเลขที่เฟิร์นเขียนไว้ที่ฝันค่ะที่เขียนใส่กระดาษก็เป็นเลขหนึ่งห้าเก้า
ครับ หนึ่งห้าเก้า
ค่ะเก้านี่มาอีกแล้วเก้าก็เป็นหกได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับเก้าก็กลับเป็นหกได้
ใช่
หนึ่งห้าเก้าระวังหนึ่งห้าหก
ส่วนสี่แปดนี้เป็นเลข เฟิร์นชอบเองค่ะจ้ะแต่ถ้าให้เน้นเฟิร์นก็จะเน้นเลขความฝันนั่นแหละค่ะ
อืม
ให้ให้ เอฟ ซี
อ๋อเลขความฝัน
ค่ะ
เลขความฝันก็คือเขามาเขียนเป็นปู่บอกปู่เหลิมไหมหรือคนเดิมไหมที่ว่ามาเขียนให้
อันนี้เฟิร์นเขียนเองเลยค่ะ
อ๋อเขียนเองเลย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ฝันอย่างอื่นเลย เราฝันแค่เฟิร์นเขียนตัวเลขใส่กระดาษอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ฝันเป็นฝันแบบแป๊บเดียว
อืม
ฝันเขียนใส่กระดาษแล้วเฟิร์นก็สะดุ้งตื่นเลยงวดนี้นะคะ
อืม
จ้ะ
เหมือนทุกงวดที่ผ่านมาเหมือนงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ของงวดที่แล้วน้องเฟิร์นก็เข้านะครับคุณผู้ชมเลขที่เลขกลับ
ใช่ใช่ค่ะลอตเตอรี่ก็ได้เยอะ
เลขตัวเลขก็ได้เยอะอืมแล้วก็ตัดให้ใช่ไหมคุณน้องเฟิร์นฝั่งนี้
ค่ะงวดที่แล้วจ้ะ ใช่อันนี้ตัดให้แล้วค่ะ เป็นหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกห้าเก้าห้าหกเพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกัน
อืมครับเลขที่ชอบก็คือเลขของน้องเฟิร์นเลขสองตัวมีตัวไหนบ้างน้องเฟิร์นที่ชอบชอบกว่าเพื่อน
ค่ะ เฟิร์นชอบเฟิร์นชอบสี่แปด
สี่แปด
อันนี้อันนี้เฟิร์นชอบเองอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็กับห้าเก้าเนี่ยค่ะที่เฟิร์นชอบค่ะ
ห้าเก้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นเลขอ่ะที่เฟิร์นจุดธูปในหัวหมูนะคะ
ครับ
สองสามเจ็ดซึ่งตรงกับเลขทะเบียนรถเฟิร์นเหมือนกัน ทะเบียนรถเฟิร์นสามสามเจ็ด
อืม อืม
แล้วมีมีฝันอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีฝันแต่เฟิร์นชอบอีกเลขหนึ่งพอดีว่าวันนั้นเออไม่ใช่วันนั้นสิ ตอนนี้ลุงที่เขามาขอ
อืม
หวยเฟิร์นทุกงวดเนี่ย
อืม
ครับ
เขาเสียเพิ่งเสียเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ๋ อ
เขาจะมาขอหวยตลอดเลยว่าเออเฟิร์นงวดนี้ได้เลขอะไรอะไรประมาณนี้อะค่ะ
ครับ
ว่าได้เลขอะไร ก็เขาจะถามทุกงวดเฟิร์นก็ให้ทุกงวดเลย
อืม
แกถูกเคยถูกด้วยไหม
มีมีมีช่องนึงที่ ที่ถ่ายสองช่องที่ได้คลิปลุงไปนะคะ ตอนนั้นที่แกให้
อืม
ตอนที่แกให้เนี่ยเฟิร์นก็ย้อนดูคลิปเดิมนะคะ ก็มีเลขเฟิร์นอยู่ด้วยมีห้าเก้าด้วย
อืม
แกไปชี้เลขเจ็ดห้าเก้า
ครับ
ค่ะ เฟิร์นก็เลยน่าจะเฟิร์นจะเพิ่มเองนี่แหละ
อืม
เป็นเจ็ดห้าเพิ่มเพราะว่าห้าเก้าในตรงกับเลขของเฟิร์นอยู่แล้ว
เจ็ดห้า ครับ
จ้ะ
เจ็ดเจ็ดห้านี่คือ
แกแกชี้เจ็ดห้าเก้าในในคลิปอะ
อายุ อ๋อ
อ่าในคลิปเก่าๆที่คนสุรินทร์ทีวีแกถ่ายไว้เฟิร์นก็กลับไปดูคลิปย้อนกลับไปดูคลิป
จ้ะ
เพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปคลิปเดียวที่แกมีอยู่
ครับ อืม
หรือว่าแกอาจจะมาให้คลิปนั้นก็ได้ใครจะไปรู้
ก่อนที่แกจะเสียเนาะ
ใช่ เพราะตอนนี้แกแกเสียแล้วเสียเมื่อคืนค่ะ
อืม
อายุแกเท่าไหร่นะ
อายุแกน่าจะเจ็ดสิบหกเจ็ดห้าเจ็ดหกใช่ไหม
อืมประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เจ็ด ครับ
หกเจ็ดหรือเปล่าหกเจ็ดอ๋อเจ็ดเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ค่ะ
อืม
จ้ะ
ก็เป็นยังไงอ่ะจะเป็นบังเอิญอะไรที่แกจะมาให้เลขเราในงวด
ค่ะใช่แล้วแล้วมันก็ตรงกับเลขห้าเก้าเฟิร์นด้วยที่เฟิร์นชอบอยู่แล้ว
วันที่สองหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ เวลาสามตัวเฟิร์นติดไปใส่ลอตเตอรี่เฟิร์นก็จะซื้อเจ็ดห้าเก้าไปด้วย
อืม
หนึ่งห้าเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเก้า
ครับ
ที่เฟิร์นซื้อลอตเตอรี่นะคะก็ซื้อเก็บไว้แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ค่ะ
อ๋ออืม
เก้าหกหกเก้าหรือเปล่ามีไหมเนาะ
<laughs> เฟิร์นไม่มีในนี้ห้าเก้าหกหกเก้ามีแต่ห้าเก้าแล้วก็ห้าหกค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ เลขเฟิร์นงวดนี้ที่ฝันนะคะ
ครับ
จ้ะ
ก็สรุปแล้วเลขก็ไม่มีอะไรเพิ่มแต่ว่ามามาแบบตัวเลขที่มาย้ำก็คือสามสามเจ็ดเป็นทะเบียนรถ
ใช่ค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ที่เฟิร์นฝันว่าล่าสุดก็คือเมื่อคืนนี้ที่เฟิร์นฝันว่ามอเตอร์ไซค์หาย
รถมอเตอร์ไซค์ อืมแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เผอิญว่ามันมาตรงกับเลขธูป
เลขธูปหัวหมูพอดีเลย
ที่ โอ้
ค่ะ
ไอ้นี้ก็มีมีมีนะครับมีความบังเอิญ
ครับ
ว่าเลขสามเจ็ดจะมาไหมเพราะว่ากระแสสามเจ็ดเจ็ดสามนี่ก็แรงอยู่นะ
ครับ
นะครับก็คงจะ <coughs> เป็นตัวเลขที่สวยเนาะในงวดวันที่สอง
ค่ะ
ครับ
อ่าคนสุรินทร์มีอะไรอีกไหมครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเฟิร์นสรุปเลยเนาะ
ครับ
สรุปตัวเลขงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สอง
ค่ะ
เดือนพฤษภาคมเนาะอ่ะน้องเฟิร์นชอบเลขไหนมากที่สุดระหว่างตัวในวงกลมเนี่ยตัวสองตัวเนี่ยสรุปให้ เอฟ ซี ไปลงทุนหน่อย
เฟิร์นชอบก็จะมีสี่แปดแล้วก็ห้าเก้า
ครับ ห้าเก้าสี่แปด
ที่ชอบที่สุดนะคะสี่แปดกับห้าเก้าจ้ะ
ครับ ครับ